สวัสดีครับผมหมอดูสัจธรรม95จิตสัมผัสนะครับวันนี้เรามาให้แนวทาง ลาวนะครับวันที่ 13 มิถุนายน 2565 เป็นวันจันทร์นะครับผม เผื่อท่านนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับสบายดีกับสปป.ลาวนะครับที่เข้ามารับชม นะครับผมมารับฟังรับชมรับเป็นแนวทางนะครับผม ก็ขอให้มีความสุขนะครับในการนำไปเสี่ยงโชคนะครับผม เราจะทำการ จับเลนให้นะครับผม ชุดแรกนะครับเลข นะครับ ได้25นะครับผม นะครับเลขเห็นไหมครับ25นะครับเลข25นะครับ25นะครับเลขต่อไปคือเลข40นะครับ40นะครับ40นะครับ ชุดต่อไปเลยครับ ชุดต่อไปได้เลข2นะครับตัวเดียวนะครับเลข2ตัวเดียวก็เป็น20ก็ได้นะครับหรือท่านจะไปจับ คู่นะครับได้เลข2นะครับ เลขต่อไปนะครับ ได้54นะครับ54 54นะครับเลข54นะ ต่อไปได้414นะครับเลข14นะครับ เลขของ ลาวนะครับ ลาวนะครับ14นะครับ ชุดที่2นะครับได้56หรือ95ก็ได้นะครับ56หรือ95ก็ได้นะครับนี่กลับหัวกลับหางเอานะครับ เลขชุดต่อไปเลยนะครับได้เลข47นะครับ หวยลาวนะครับวันที่13มิถุนายน2565นะครับเผื่อท่านเอาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะครับเอาเป็นแนวทางนะครับไว้เป็นแนวทางนะครับ ใบที่3ชุดที่2ดาวได้59เมื่อกี้เราให้56ไปแล้วนะอันนี้59มาแล้วของจริงนะครับตัวจริงมาแล้ว59นะครับผม เลขต่อไปเลยครับเลข22นะครับจะมาหรือเปล่าเราไม่รู้นะครับแต่เราอยากให้นะครับ22นะครับผมเลข2นะครับ เลขต่อไปเลยครับได้เลข11จับได้อะไรได้แต่เลขเก่าๆได้เลข11นะครับ ครบแล้วนะครับเลข ลาวนะครับเผื่อท่านจะนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับผม นะครับ นี่นะครับวันที่13มิถุนายน2565ครับ เป็นแนวทางนะครับแนวทางลาวนะครับ ลาวพัฒนาลาว VIP นะครับเผื่อเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับ 5 4 0 เลข 2 5 4 แล้วก็ 14 นะครับ ชุดที่ 2 ได้เลข 5 6 4 7 5 9 2 2 1 1 นะครับผม นะครับไปเป็นแนวทางนะครับ วันจันทร์ที่ 13 มิถุนายน 2565 นะครับ เอาไปเป็นแนวทางนะครับ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆมั่นหมานนะครับ ผู้ที่เข้ามาดูนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ก็ขอให้ สบายดีมีความสุขนะครับ ก็ขอให้มีโชคมีลาภมั่นหมานทุกคนนะครับผม หากท่านชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้หมอดูสัจธรรม 95 จิตสัมผัสนะครับ ฝากติดตาม Facebook ได้นะครับ หมอ สัจธรรมแห่งชีวิตไพ่ยิปซีจิตสัมผัสนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ก็ขอให้มีความสุขให้มีโชคมีลาภนะครับ ร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดชาติหมันๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ